ผมมาชวน Shark สร้าง champion product ใหม่ให้กับประเทศไทย ด้วยรถ New Tech Tractor ครับ
Shark ห้าคนนี่โชคดีมากเลยนะในรอบสี่ปีเนี่ย
ไม่ ก็
ผมยังไม่เชื่อผมโชคดีขนาดนั้นนะมาเจอคุณเนี่ย
แล้วทำไมเราถึงคิดได้คนเดียวในโลกเลยนะ
สวัสดีครับ ผมอุดมลีแดง หรือช่างหนูเมืองพิจิตรเจ้าของโรงงานที่ผลิตรถเจาะเสาเข็มขนาดใหญ่รายแรกของเมืองไทยที่มีสิทธิบัตรเป็นของคนไทย ใครจะทำเสาเข็มเจาะได้ก็ต้องมี สาม อย่าง รถเจาะเสาเข็ม หนึ่ง คัน crawler crane หนึ่งคัน vibro hammer อีก หนึ่ง ชุด และปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือ vibro hammer เนี่ยสั่นสะเทือนข้างเคียง เป็นที่มาของรถเจาะเสาเข็มเรา ของเราเนี่ยสามในหนึ่งเราไม่ใช้ vibro เป็นรถเครนในตัว จึงเป็นที่มาของสิทธิบัตรเรา ก็เลยอยากจะชวน Shark ลงทุนด้วยกันเนี่ยหนึ่งร้อยล้านกับหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยล้านกับหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
รายได้บริษัทปีที่แล้ว
ได้สามสิบห้าล้าน
ร้อยล้านได้หุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แปลว่ามูลค่าบริษัทห้าร้อยล้านมีมีอะไรให้บ้างครับในบริษัท
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยนะผมมีเกือบร้อยเครื่อง
เครื่องจักรเป็นร้อยเครื่องมูลค่าเท่าไหร่ครับ
ถ้าเครื่องขนาดใหญ่เนี่ยเครื่องเป็นร้อยร้อยล้านเลยนะ
ตอนนี้เรามีทรัพย์สินในบริษัทอะไรบ้าง
อาคารที่ดินหนึ่งร้อยหกล้านเครื่องจักรประมาณ สี่ห้าร้อย ล้านครับเยอะมาก
ผมตีไว้เผื่อๆสี่ร้อยล้านแล้วกันครับรวมที่ดินรวมอะไร
ครับ
นะครับแล้วก็มีรายได้อยู่สามสิบห้าล้าน
ไอ้สามสิบห้าล้านรายได้เนี่ยหักทุกอย่างแล้วกำไรจริงๆมันเท่าไหร่
ที่จริงผมก็มีค่าแรง สิบเปอร์เซ็นต์ กับค่าน้ำมันแค่นั้นแหละ
จานเงียบเลยจาน
ผมผมกำลังช็อกอยู่ไม่ได้เงียบ <laughs> เคยเจอไหม shark ช็อกอ่ะคือวันนี้เราจะไปลงทุนเราต้องเชื่อมั่นว่าผู้บริหารเนี่ยสามารถจะหาประโยชน์จากทรัพย์สินหรือสิทธิบัตรอันนี้ได้เป็นพันล้านเพราะว่าผมช็อกอยู่ไงว่าร้อยล้านเนี่ยเงินร้อยล้านลงไปเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรชัดเจน ผมไม่มีความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันดีขนาดเนี้ยทำไมถึงไม่มีงานหรือไม่มีคนซื้อ เพราะซื้อห้าล้านบาทเนี่ยโอ้โหคุ้มค่ามากเลยนะเอาอย่างเงี้ยคุณเป็นคนหวงอ่ะหวงของอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
หวงไหม แสดงว่า shark ห้าคนนี่โชคดีมากเลยนะในรอบสี่ปีเนี่ย
ตอนตอนที่
ฮะผมยังไม่เชื่อผมโชคดีขนาดนั้นนะมาเจอคุณเนี่ย คือ ผมว่ามันดีนะ แต่พอดีร้อยล้านก็เลยช็อกไปนิดนึง ยังไม่หายช็อกเลยนะครับว่ากล้าเสนอได้ไงแต่ถ้าจะให้ผมรับข้อเสนออันนี้เนี่ย ผมขอเสนอหนึ่งร้อยล้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าได้ราคานี้จริงๆเนี่ยแล้วก็เป็นตัวเลขเป็นไปตามอย่างที่คุณอุดมบอกจริงๆเนี่ยผมเอาด้วยนะครับ
ถ้ารับดีลเนี้ยมีสามคนผมเอาด้วย
ผมมาชวน Shark สร้าง champion product ใหม่ให้กับประเทศไทยด้วยรถ New Tech Tractor ครับ นี่คือคุณพ่อของผมครับ คุณพ่อจบการศึกษาอะไรครับ
ป .หนึ่ง อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ครับ
แต่รถแทรกเตอร์นี้สร้างจากชายคนนี้นะครับ ด้วยประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี ท่านเองทำตลาดและเดินทางไปทั้งในประเทศ รวมถึงไปต่างประเทศได้รับเชิญจากรัฐบาลไนจีเรียไปดูทุกรัฐเลยนะครับ ท่านได้เห็นว่าเกษตรกรครอบครัว หรือเกษตรกรแปลงเล็ก ต้องการรถแทรกเตอร์แต่ไม่สามารถมีได้เพราะ สาม สาเหตุก็คือ หนึ่ง แทรกเตอร์มีราคาสูง สอง คือการใช้งานไม่หลากหลายสภาพพื้นดิน และ สาม คือการซ่อมบำรุงที่ยุ่งยาก รถ New Tech Tractor เนี่ยนะครับ มีนวัตกรรมที่แตกต่างจากรถแทรกเตอร์ทั่วไป สามารถไถได้ทั้งดินแข็ง ดินที่มีตอฟาง หรือวิ่งในเลนหล่มได้ครับ ผมเองนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายเครื่องมือแพทย์ครับ อยู่ในอุตสาหกรรมนั้น สิบ กว่าปี แล้วมาช่วยคุณพ่ออีก ห้า ปีครับ ได้เห็นศักยภาพของธุรกิจแทรกเตอร์ว่าเติบโตมหาศาล ปีที่ผ่านมาประเทศไทยขายเกือบ หกหมื่น คันนะครับ แค่เรามียอด volume ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย volume ธุรกิจเราก็มากกว่า หนึ่งพัน ล้านแล้วครับ วันนี้ผมเลยมาที่ Shark เพื่อจะขอเงินลงทุนวิสัยทัศน์และ connection ของ Shark ด้วยข้อเสนอเงินลงทุน สามสิบ ล้าน แลกกับหุ้นส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ขอถามว่าทำไมคุณพ่อไปไนจีเรีย
ก็พอดีตอนนั้นรัฐบาลกลางเชิญไปนะฮะ แล้วเขาก็พาไปดูเครื่องมือการเกษตรทุกรัฐที่ซื้อมาแล้วเกิดปัญหาเกิดอะไรพวกนี้นะฮะ มาผมบอกเอออย่างนั้นผมจะไปสร้างให้เหมาะสมกับเกษตรครอบครัว ผมก็เลยตั้งฉายาว่า เราจะทำยังไงให้เกษตรครอบครัวทำงานได้ เพราะงั้นในรถเราจะต้องไม่มีการถ่วงเวท ไม่มีการไปใส่ผานที่ใส่เวทข้างหลัง และการขับเราทำยังไงถึงเป็นเกษตรครอบครัวช่วยกันได้ ตั้งแต่อายุ หกสิบ ถ้าแข็งแรงอยู่ ก็ทำงานได้
คุณพ่อก็ยังบอกเสมอว่าบอกผมนะครับหนุ่มอย่ามองแค่ประเทศไทยนะ ให้มองในตลาดที่ไนจีเรีย หรือตลาดโลกอื่นๆด้วยนะครับ
แล้วก่อนหน้านี้เอาโน้ตฮาวอันนี้มาจากที่ไหนอะครับผม
ผมทำการเกษตรตั้งแต่เป็นป่าจอบเสียม จนไม่ใช่ควาย วันหนึ่งผมมีโอกาสทำเครื่องมือหนัก จนเป็นหัวหน้าช่างหัวหน้าแผนกผู้จัดการฝ่าย เพราะฉะนั้นเราเอาสิ่งต่างๆเนี่ยมาพัฒนาโน้ตฮาวทั้งหมด ผมคนแรกเป็นคนคิดมีลิขสิทธิ์ทำยังไงให้เป็นนวัตกรรม แล้วสร้างยังไงให้เป็นแบรนด์ของไทยไปสู่ระดับโลก
ตอนนี้ที่เป็นมูลค่าอีกอันนึงก็คือทรัพย์สินทางปัญญามีอยู่สี่ฉบับใช่ไหมฮะสี่ฉบับมันมีอะไรบ้างนะ
ฉบับแรกก็จะเป็นอนุสิทธิบัตรนะครับของแทรกเตอร์ทั้งคันที่มีการระบบการขับเคลื่อนแบบนี้ และมีจุดบิดตัวแบบนี้ครับฉบับที่สองก็คือสิทธิบัตรของรถเจาะดินอย่างนี้ครับจะเป็นการเจาะดินแบบด้านหน้า ซึ่งปกติรถแทรกเตอร์ทั่วไปจะเจาะด้านหลัง แต่เราเจาะด้านหน้า อันนี้คือหนึ่งฉบับ อันที่สามคือสิทธิบัตรการออกแบบทั้งคัน
เอาทั้งคัน
ใช่ครับ อันที่สี่ก็คือจะเป็นตัวใบ
ใบหมุน
หมุน
สิทธิบัตรเรื่องอะไรเรื่องใบ
เรื่อง
ในการเจาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นรูปบริษัทไหมฮะ
เป็นรูปบริษัทเหรอครับ
ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่ครับ
ทุนจดทะเบียนหนึ่งล้านครับ
หนึ่งล้านบาท
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมูลค่าบริษัทจริงๆก็คือหนึ่งล้านบาทพร้อมสิทธิบัตรอันนี้จุดแข็งของคุณคือรัศมีปัญญาและเป็นของคนไทยคือมันศักดิ์ศรีคนไทย ผมขอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ให้สามสิบล้าน
คืออันนี้มันเกี่ยวข้องกับเกษตรเป็นหลัก ถ้ามันผลิตไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะช่วยเกษตรกรเมืองไทยได้ได้เยอะมาก มันน่าจะเป็นไปได้
เฮ้ยอะไรเกิดขึ้นเขากำลังขอดีลด้วยเหรอ
ใช่
Stop stop บริษัทของคุณกฤษเขาดู real estate เรื่องพวกนี้เขาไม่ค่อยรู้เรื่อง บอกลูกชายได้เลยว่าดีลของนิชมันดีกว่า
ผมขอผ่านเลยแล้วกันนะให้ให้แก
โอ้ ชอบมากเลยที่ลูกชายกลับไปทำงานกับคุณพ่อ เพราะนิชก็มาจากธุรกิจครอบครัวเหมือนกัน ที่คุณพ่อกล้าทำมา แล้วก็ไปที่ไนจีเรียที่มันไม่ค่อยง่ายเลยสำหรับคนไทยไป นิชขอ offer นะคะฉันจะซื้อทั้งบริษัท
ห้างหุ้นส่วนจำกัด Dino Energy ครับผม ผู้คิดค้นและก่อตั้งตัวผลิตภัณฑ์นะครับ Ecotech อุปกรณ์ประหยัดพลังงานสำหรับตัวเครื่องปรับอากาศ Ecotech คืออุปกรณ์ที่บรรจุด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ ที่มีไว้สำหรับหาค่าความอิ่มตัว แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ หาความสามารถในการเก็บความเย็นของตัวคอยล์เย็นของเครื่องปรับอากาศ แล้วไปจัดการในเรื่องของการตัดต่อคอมเพรสเซอร์สมัย ส่งผลต่อการประหยัดพลังงานครับทำให้เครื่องปรับอากาศของเราครับประหยัดพลังงานได้ กินไฟน้อยลง สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีแนวคิดว่ายังมีลูกค้าอีกหลากหลายที่ยังไม่ทราบว่ามีอุปกรณ์ชนิดนี้อยู่ในประเทศไทย คิดค้นแล้วก็จดสิทธิบัตรโดยคนไทยด้วย เราจึงอยากจะมาขอเงินลงทุนครับ เพื่อไปทำการตลาด วันนี้ครับผมมาเสนอเงินลงทุน สามล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Ecotech เป็นเหมือนสมองอีกซีกหนึ่งครับ เข้ามาคอยตอบโจทย์ครับว่าเฮ้ยอุณหภูมิห้องยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ก็จริง แต่ตัวยูอะอิ่มแล้ว run คอมเพรสเซอร์ต่อไปเนี่ยเปลืองค่าไฟโดยเปล่าประโยชน์
และนี่ผลิตของที่เราเอง
Assembly แล้วก็ออกแบบที่ประเทศไทยหมดเลยครับ เป็น โอ อี เอ็ม
เป็น โอ อี เอ็ม
ใช่ครับ แต่ว่าทางเราเนี่ยถือ source code ครับ
Source code
ทางเราเข้ามา burn programming เองครับทั้งหมด
และสิทธิบัตรนี่เป็นประเภทอะไรครับ
ชื่อสิทธิบัตรเนี่ยก็คือวิเคราะห์ความอิ่มตัวและประหยัดพลังงานไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศ
ก็หมายความว่าคนอื่นผลิตอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้ครับ
บริษัทยักษ์ใหญ่ทำไมเขาไม่บรรจุเข้าไปในแอร์เข้าไปเลยอ่ะ
มีความพยายามครับ แล้วก็มี อาร์ แอนด์ ดี ของบริษัทอยู่ประมาณสองบริษัทครับ
แล้วทำไมเราถึงคิดได้คนเดียวในโลกเลยนะ
ผมไม่ใช่คนเดียวในโลกที่คิดได้ครับ มันมีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจในการ control
คุณชัวร์นะว่ามันเคลมได้นะว่าได้คาร์บอนเครดิตนะ
ชัวร์ครับ
เฮ้ย ถ้าคุณยืนยันว่าคาร์บอนเครดิตได้
ครับ ได้แน่นอน
คือผมดูแล้วไม่ไม่ได้แพงหรอก ผมให้คุณสามล้านเนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมโอเคกับสามล้าน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จริงๆ Product มันน่าสนใจ แต่คิดว่ามันควรจะไปตีตลาด retail ที่คนซื้อง่าย consumer จะ offer สามล้านแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเท่าเท่าอาจารย์
พีคโปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี สามสิบ วัน